โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Mecha Dinosaur เป็นหุ่นยนต์ไดโนเสาร์นะครับ ที่แปลงร่างได้นะ ชุดนี้มีมาให้อยู่ทั้งหมดห้าแบบด้วยกัน ด้านหน้านี้ก็จะมีวิธีการแปลงร่างด้วยนะครับ แต่ว่าชุดนี้ไม่มีวิธีการรวมร่างนะ แบบแรกนี้ก็จะเป็นแบบทีเร็กซ์นะครับ อ่ะ ตัดออกมาเลยดีกว่า เพราะว่ามันเป็นพลาสติกหนามาก แต่ชุดนี้ผมรอลุ้นว่าจะมีอะไรแถมมาให้ด้วยนะข้างใน แต่ดูทรงแล้วคงไม่มีอะไรแถมมาให้หรอก นั่นไง อ่ะ ขาหลุดไม่เป็นไร อืม ไม่มีอะไรแถมมาให้เลย คู่มือก็ไม่มีมาให้ อ่ะ พลาสติกดี ดีนะ เนื้อดีมากเลย ผมยังไม่รู้ว่าแปลงร่างเป็นยังไงนะ อ่ะ อย่างน้อยก็แกะออกมาดูก่อนละกัน อ่า ตั้งได้ไหม ตั้งได้อยู่นะ อาจจะติดติดขัดขัดนิดนึง แบบนี้ก็จะเป็นแบบ อาไทรเซราทอป ข้างหน้านี้ก็มีวิธีการแปลงร่างนะครับ สี่ขั้นตอนนะ แต่รู้สึกว่าภาพมันจะเล็กไปหน่อยแล้วก็ทึบด้วย มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ อืม แต่แพ็กเกจทำมาสวยนะ แต่ว่า คือแบบไม่มีอะไรแถมมาให้เลยนี่สิ ก็อยู่อย่างนี้แหละ อ่ะ อืม ข้างใน อ่ะ ไทรเซราทอป คือด้านหลังมันก็จะมีอา ชิ้นส่วนด้วยนะครับ อย่าง อย่างตัวนี้ก็จะเป็นอาส่วนลำตัว เป็นส่วนลำตัว ส่วนทีเร็กซ์นี่ก็จะเป็นส่วนขา อ่ะ มาดูอีกตัวหนึ่งก็คือพาราซอโลโลพัส ชุดนี้ไม่มีสเตโกซอรัสมาให้นะ จะได้เหมือนกัน ครับ อ่ะ แกะมาดูเลยดีกว่า อืม ยังไง มีส่วนหัวหุ่นข้างในด้วยครับ ประกบได้นะ อ่า อืม อ่ะ เดี๋ยวแกะออกมาดูก่อนเลยละกัน อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นแองกิโอซอรัสนะครับ ที่เอาไว้ทำเป็นส่วนแขนนะ กับพาราซอนี้ก็เอาไว้ทำเป็นส่วนแขนเหมือนกัน ลงไปลงไป อ่า ยังไงจะมีเดือยที่เอาไว้ต่อรวมร่างด้วยชุดนี้ ทุกตัวนะนี่ไงตรงนี้ก็มีด้วยนี่ไงข้อต่อด้วย เนื้อวัสดุดีเลยแข็งด้วย อ่ะมาดูแบบสุดท้ายกันบ้างก็คือสไปโนซอรัส อันนี้จะเอาไว้ทำเป็นส่วนขาเหมือนกับทีแรกเลย อ่ะ แกะออกมาแกะออกมาก่อนเลยละกันนะ เดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันทีละตัว อ่ะ โอ้วัสดุแข็งดีนะชุดนี้ ไง ขยับได้ด้วย แต่รู้สึกว่าช่วงขานี่เขาต่อหลุดง่ายนะ อ่ะเดี๋ยวงั้นมาดูกัน ทีละแบบกันดีกว่านะครับว่าแปลงร่างกันยังไงนะ เอาละงั้นคราวนี้เรามาดูวิธีการแปลงร่างกันทีละแบบนะครับ บอกไว้ก่อนนะ หุ่นแทบจะทุกตัวสามารถสไลด์ออกมาได้นะนี่ไงครับตัวนี้ก็เอาไว้ทำเป็นขานะ มันเลยสไลด์ได้ วิธีการแปลงร่างก็ง่ายๆครับดันขาดันแขนลงมา ดันหัวออกมาครับนี่ไงแล้วก็สุดท้ายก็ดึงหางออกมาครับจะได้กลายเป็นหุ่นแล้ว แต่จะตั้งได้หรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องนะเพราะว่าชุดนี้ตั้งยากเหมือนกัน เปลี่ยนร่างกลับก็ ทำง่ายๆนะต่อหางเข้าไปดันขาลงมาครับอืม จัดแขนนิดนึงแล้วก็อาพับเก็บส่วนหัวปิดเข้าไปนะครับจะได้กลับมา เป็นไดโนเสาร์แล้ว หัวทีเล็กไม่ใหญ่นะชุดนี้ อืมตั้งยากสักนิดนึง ถ้าแปลงร่างเป็นหุ่นเพราะว่ามันยืนสองขาน่ะ อ่ะมาดูหุ่นตัวต่อไปกันบ้าง หุ่นตัวนี้ก็ง่ายๆนะทำเหมือนกันเลยตัวนี้สไลด์แยกไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นส่วนลำตัวนะครับ หูก็ดึงขึ้นมาเลย จะมีหัวข้างในนะครับดึงขึ้นมานะตัวนี้ก็หมุนอาหมุนรอบองศานะครับนี่ไงหมุนรอบองศานะแล้วก็ดันขึ้นมาปุ๊บนี่เก็บเลย สุดท้ายก็ดึงหางออกมาเหมือนกับตัวที่แล้ว เสร็จแล้วครับ อาจจะดูแปลกๆไปสักนิดนึงนะเวลาแปลงร่างเป็นหุ่นเพราะว่าชุดนี้มันเน้น ที่ตัวไดโนเสาร์มากกว่า เวลาแปลงร่างกลับก็เหมือนกันครับ ต่อหางเข้าไปอ่า ดันขาลงมาขาหน้าลงมาก่อนขาหลัง ส่วนหัวก็พับเก็บเข้าไปตัวนี้ก็หมุนกลับข้างนะครับแล้วก็ดันชิดกลับมาเสร็จแล้วครับ ง่ายดีนะชุดนี้ แต่เอาตรงๆชุดนี้ผมไม่รู้วิธีการรวมร่างอ่ะเพราะว่ามันไม่มีคู่มืออะไรมาให้เลย ก็เลยไม่รู้ว่าต่อยังไง ตัวนี้ก็เอาไว้ทำเป็นส่วนแขนก็เลยสามารถอาสไลด์ขึ้นมาได้นี่ไงครับ มันจะมีข้อต่อตรงนี้สไลด์ด้วยนะ เดี๋ยวนะอืม แน่นสักนิดนึงนี่ไงมันจะมีข้อต่อตรงนี้ครับนี่ไง สไลด์ออกมาได้นะแต่ว่ามันได้แค่นี้นิดเดียวเอง อ่า ตัวนี้ก็ทำเหมือนกันเลยดันขาลงมา ดันแขนลงมาครับหัวก็ยกไปด้านหลังนะจะมีหัวข้างในนะครับงัดขึ้นมาเลย ตัวนี้ยากนิดนึงเพราะว่าหัวเล็กไปหน่อยอ่ะ ปิดหัวไดโนเสาร์แล้วก็สุดท้ายถอดหาง ทำเหมือนกันทุกตัวเลยนะครับต้องถอดหางออกนะ ไม่งั้นมันจะตั้งเป็นหุ่นไม่ได้ ขาหลวมมากเลยคือตัวนี้ตั้งยากสุด เก็บหัวเข้าไปครับอืม แล้วต่อหางเข้าไป ดันขาลงมา จัดแขนนิดนึงอืมครับเสร็จแล้ว กลับมาเป็นไดโนเสาร์แล้ว ตัวนี้ขาตั้งอ่อนมากเลยแต่มันก็ตั้งได้นะ อ่ะ มาถึงตัวที่ สี่กันบ้างตัวนี้ก็จะเอาไว้ทำเป็นส่วนแขนเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็แยกสไลด์ออกมาได้เหมือนกันยังไงครับ อืม ทำเหมือนกันเลยนะดันขาลงมาดันแขนลงมาครับ หัวก็ดันลงออกมานะไงแล้วก็จะมีตัวล็อกด้วยกดเข้าไปครับหางดึงออกมาด้วย ก็จะทำให้กลายเป็นหุ่นนะตัวนี้ก็ถือว่าตั้งยากอีกตัวเพราะว่าเท้ามันเล็กเหลือเกินแล้วมันหนักตรงกระดองด้วย มันก็เลยทำให้อา ตั้งยืนสองขายากมาก แต่เวลายืนสี่ขาก็ง่ายนะไงง่ายสบายเลย ครับ หัวก็ดึงออกมาแล้วก็ปิดตรงส่วนหัวหุ่นเสร็จแล้ว กลับมาเป็นไดโนเสาร์แล้ว ชุดนี้อ่าวิธีการรวมร่างผมต้องขอผ่านนะเพราะว่าผม มันไม่มีคู่มือในการต่อมาให้เลยก็เลยทำไม่เป็นอ่ะ ตัวนี้ก็เอาไว้ทำเป็นส่วนขาเหมือนกับทีแรดครับเพราะฉะนั้นมันสามารถอ่าสไลด์ยาวได้นะนี่ไงครับ ทำเหมือนกับทีแรดเลย ดึงขาตั้งลงมาแขนก็ตั้งลงมาครับอ่าส่วนหัวก็พับ ลงมาเหมือนกับทีแรดเป๊ะเลย สุดท้ายก็ดึงหางออก ครับนี่ไงจะได้แล้ว เป็นหุ่นรูปทรงแปลกๆนะชุดนี้อ่า แต่ก็แปลงร่างเป็นหุ่นได้ หางต่อกลับเข้าไปครับถ้าคิดอยากจะแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์นะ ขาดันตั้งฉากลงมาแขนก็ตั้งขึ้นมานิดนึงหัวก็พับขึ้นมาเลยครับปิดนะ เสร็จแล้ว ง่ายนะชุดนี้ เนื้อวัสดุดีด้วย พลาสติกแข็งเลย ถ้าเห็นแพ็กเกจอย่างนี้แล้วก็ใช่เลยนะครับมีมาให้ทั้งหมดห้าแบบนะรวมร่างได้แต่ผมขอผ่านนะชุดนี้เพราะว่าผมรวมร่างไม่เป็น ลองไปหาเดินดูตามร้านค้าทั่วไปนะครับเป็นของเล่นแผงนะชุดนี้คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ